PTT Ignite Life Potential จุดประกายชีวิตจาก 10 เรื่องเล่าทรงพลัง
สวัสดีครับ ในวาระครบรอบ 45 ปีปตท. The Cloud กับปตท. จึงร่วมกันทำพอดแคสต์รายการพิเศษ ที่จะคัดสรรเอา 10 เรื่องเล่าสร้างแรงบันดาลใจ ที่จะปลุกพลังตัวทุกคนขึ้นมานะครับ แล้วก็เรื่องราวของเราในตอนนี้ครับ เป็นเรื่องของการนำเอาสิ่งที่เหลือใช้จากกระบวนการการผลิตมาทำให้เกิดประโยชน์ครับ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าจะเหนือความคาดหมายมากๆ เพราะว่ามันไม่ใช่เศษวัสดุอย่างที่ทุกคนคิด แต่ว่ามันคือความเย็นครับ แล้วก็เจ้าความเย็นที่เหลือจากการผลิตเนี่ย ทางปตท.ก็นำมาใช้ปลูกพืชเมืองหนาวอย่างสตรอว์เบอรี่แล้วก็ดอกทิวลิปครับ อะไรทำให้ปตท.อยากนำความเย็นที่เหลือใช้มาใช้ประโยชน์ และกระบวนการการปลูกพืชเมืองหนาวนั้นสำเร็จได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ จากคุณวุฒิกร สติฐิต ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นและก๊าซธรรมชาติปตท.สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนที่นี่เรียกคุณวุฒิกรว่าปอต้น
ครับ
ปอต้นคืออะไรครับ
จริงๆมันย่อมาจากประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นนะครับ
ครับผม
แล้วเราชื่อเล่นว่าต้น เขาก็เรียกปอต้นนะครับ
อืม ครับก็เลยเป็นต้นต้นพอดีเลยครับ
ใช่ฮะก็ที่นี่ใครมาอยู่ธุรกิจขั้นต้นเนี่ยจะชื่อต้นหลายคนครับ
โอ้โฮเรียกว่าพอเหมาะพอเจาะมากๆผมขออนุญาตเรียกปอต้นด้วยนะครับ
ครับเชิญเลยครับ
<chuckles> แล้วกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นเนี่ยมันทำอะไรครับแล้วมันคืออะไรครับผม
จริงๆเราดูตั้งแต่ต้นน้ำนะครับ ก็คือว่าสำรวจและผลิตนะฮะ
อืม
แล้วก็พอรับเข้ามาเนี่ยก็แก๊สก็เข้ามาทางท่อ ก็เราก็ดูท่อด้วย
ครับ
นะครับ เอาไปเข้ากระบวนการแยกก๊าซ อันนี้ดูด้วยนะครับแล้วก็ไปจำหน่ายพวกโรงไฟฟ้าอุตสาหกรรมต่างๆ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ย ในเรื่องของการที่นำเข้ามาเป็นก๊าซธรรมชาติเหลว ก็คือเป็น liquid form เนี่ยนะครับของแก๊สธรรมชาติเนี่ยเราก็ดูด้วย
ครับ
ก็จะเห็นมี terminal
อืม
ในการรับก๊าซธรรมชาติเนี่ยต่างๆเนี่ยเราอยู่ในภายใต้การดูแลด้วยครับ
ครับก็แปลว่าส่วนใหญ่แล้วงานส่วนเนี้ยจะไม่ค่อยเกี่ยวกับผู้บริโภคอย่างพวกผมเท่าไร
ไม่โดยตรง
อา
นะฮะ คือ ส่วนใหญ่ก็ไฟฟ้าใช้แก๊ส
ครับ
เราเป็นคน supply พลังงานให้กับไฟฟ้านะครับ แต่ว่าผู้บริโภคโดยตรงเนี่ยจะมีสัมผัสอยู่บ้างก็ในฝั่งที่เป็น NGV ก็คือก๊าซธรรมชาติในรถยนต์เนี่ยแหละ
อา
อันนี้เราก็อยู่ดูแลด้วยครับ
อาครับผมเรื่องของการนำก๊าซเข้ามาเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับเรื่องการที่มันมาผ่านท่อนะครับทั้งบนบกบ้างใต้ทะเลบ้างนี่เราคุ้นเคยกันดีแต่ว่าก๊าซบางครั้งหรือบางจากบางแหล่งเนี่ยมันมาทางเรือ
ครับ
มันมายังไงครับผมมันมาจากไหนด้วยครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะว่าคือปกติเมื่อตอนเริ่ม
ครับ
ของเราเนี่ยเราก็ใช้แก๊สทางท่อนี่แหละ
อืม
คือเมื่อสัก 40 ปีที่แล้วตอนปตท.เกิดเนี่ยก็เป็นเราเจอในแหล่งในอ่าวไทย
ครับ
ก็ขนมาเป็นแก๊สทางท่อ ทีนี้ แก๊สธรรมชาติเนี่ยบ้านเราใช้เยอะ แล้วก็มีแนวโน้มเติบโตสูงนะครับ
ครับ
แล้วก็ ต้องเรียนว่าก๊าซธรรมชาติก็เป็นทรัพยากรที่มันใช้แล้วหมดได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็คงมีความจำเป็นอะต้องไปเอาจากที่อื่นมา ก็จะเห็นว่าเราเริ่มนำเข้าทีแรกเป็นแก๊สทางท่อจากเพื่อนบ้าน
ครับ
ต่อมาเนี่ยเทคโนโลยีแล้วก็ ประเทศเราเนี่ยมันมีความพร้อมนะครับ เราก็เริ่มนำเข้าก๊าซธรรมชาติที่เรียกว่าของเหลวนี่แหละ เอามาจากประเทศไกลๆ
อืม
นะครับ แต่ว่าก๊าซเนี่ยมันเป็นรูปของแก๊สเวลาจะทำให้เป็นของเหลวเนี่ยมันต้องทำให้มันลดปริมาตรลง
อืม
วิธีการง่ายสุดคือทำให้มันเย็น นะครับพอมันเย็นปั๊บเนี่ยลบ160
อา
องศาเซลเซียส
ครับ
มันก็จะหดปริมาตรลง 600 เท่าเป็น liquid
600 เท่า
600 เท่าครับ
โอ้
มันก็เลยขนมาทางเรือได้ ก็เป็นเรือพิเศษ เรือที่มันเหมือนคล้ายๆกักเก็บความเย็นได้ ถ้าบ้านเราเนี่ยก็คือเหมือนตู้เย็นนี่แหละ มันกักเก็บความเย็นได้ แต่มันลบ160
อา
มันไม่ใช่ตู้เย็นธรรมดา มันเป็นซุปเปอร์ตู้เย็นนะครับ ก็เรือพวกนี้มา เรารับมาเนี่ยครั้งแรกๆ เรารับมาจากแถวตะวันออกกลาง
อา
นะครับ Middle East
ครับ
แต่วันนี้เรารับจากทั่วโลกกว่า 40 ประเทศนะครับทั่วโลกเลย
โอ้โฮ
เราเคยมารับมาหมดจากอเมริกาจากที่ต่างๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าประสบการณ์ในการรับพวกแก๊สธรรมชาติเหลวเนี่ยเราเป็นประเทศแรกใน Southeast Asia นะครับที่ทำเรื่องนี้ครับ
อืม ครับผมพยายามนึกภาพตามนึกถึงเรือประมงตามนะครับก็จะมีตู้แช่แข็งตู้เย็นซึ่งเขาก็ต้องใช้ การทำให้มันเย็นตลอดทางก็ระยะเวลาประมงอาจจะเดือนหนึ่ง15วันอะไรเงี้ยแล้วก๊าซธรรมชาติที่เดินทางมาจากทั่วโลกเนี่ยมันมาไกลสุดสักกี่วันครับ
40 วัน
โอ้
คือถ้ามาจากแถบทางอเมริกาใต้นะครับ
ครับ
เดินทางรอบหนึ่ง40 วัน
อืม
ขาหนึ่ง40 วัน กลับไปอีกประมาณสัก 30-40 วันนะครับ เพราะฉะนั้นรอบหนึ่งเนี่ยก็จะ
อ๋อ
80 วัน
ครับ
เที่ยวหนึ่ง40 วัน ถ้ามาจากตะวันออกกลางก็สัก 19 วัน 20 วัน ใกล้สุดเนี่ยมาเลเซีย
ครับ
นะครับ อันนี้ประมาณสัก 3-4 วันครับ
อาครับผมก็เรียกว่าเป็นการขนมาแบบรูปแบบของเหลว
ครับ
นะครับแล้วพอเราขนมาถึงเมืองไทยแล้วแล้วยังไงต่อครับ
มันก็อยู่ในรูปของของเหลวถูกไหมฮะลบ160เราก็ขนถ่ายมาเก็บในถังนะครับ
ครับ
ก็เป็นท่าเรือพิเศษ
ก็ยังเป็นของเหลวอยู่
นะครับ ยังเป็นของเหลวอยู่นะครับ
ครับ
ใส่ถัง แล้วเวลาเราจะใช้งานเนี่ยเราก็แปรสภาพของเหลวเนี่ยให้กลับมาเป็นแก๊ส
อืม
เข้าท่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำให้ของที่ลบ160เป็นของเหลวกลายเป็นแก๊สอุณหภูมิปกติ
ครับ อืม
ก็เราก็ใช้วิธีการแลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำทะเลนะครับก็เป็นกระบวนการระบบปิด
ครับ
ไม่มีอะไรรั่วไหล ไม่มีอะไรปนเปื้อนออกไปนะครับ
ครับ
แล้วก็สะอาดมาก
อืม
นะครับ เพราะว่ากระบวนการไม่มีอะไรมาสิ่งเจือปนเลย
อืม
นะครับ
เหมือนเอาน้ำมาหล่อ
เอาน้ำมาหล่อ ถ้าดูหลายๆอย่างเวลาเราเอาของออกมาจากช่องแช่แข็งอ่ะ
อาๆๆอาใช่
เราจะกินเนี่ย สมมติเราไม่เข้าเวฟทันที
ครับ
เราก็เอาน้ำมาหล่อแลกเปลี่ยน
อา
ทำให้มันอุณหภูมิมันค่อนข้างจะอุ่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ แล้วน้ำที่หล่อเสร็จแล้วที่มันจะเย็นหน่อยอะน้ำตรงนั้นเอาไปไหนครับ
น้ำตรงนั้นเนี่ยเดิมเนี่ยเราปล่อยลงทะเลนะครับแต่ว่าก็เป็นไปตามกระบวนการนะ
ครับ
ก็มีการทำให้มันอุณหภูมิไม่แตกต่างกันมากแล้วปล่อย ปัจจุบันเราเอามาใช้ประโยชน์
ครับ
นะครับ เรามาทำหลายอย่างเลย
อืม
ซึ่งตอนนี้ที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมคนเวลาไปดูดอกไม้อย่างที่บอกฮะก็คือไปดูพวกทิวลิป
ครับ อืม
หรือว่า ไปชมเรื่องสวนสตรอเบอรี่นะครับหรือว่า
ครับ
รับผลิตภัณฑ์สตรอเบอรี่จากเราแล้วเอาความเย็นนี่แหละไปเพาะปลูกพวกเรื่องเหล่านี้นะครับแต่ต้องเรียนว่าความเย็นเนี่ยเป็นผลพลอยได้นะครับเราใช้ในกระบวนการอื่นด้วยนะไม่ใช่เอามาทำพวกดอกทิวลิปหรือสตรอเบอรี่อย่างเดียวเราไปทำในกระบวนการแยกอากาศ
อืม ครับ
นะครับ
หือ
คืออย่างออกซิเจนเหลวไนโตรเจนเหลวเนี่ยเราเอาความเย็นเอาไปทำการแยกอากาศพวกนี้แทนที่เราต้องใช้พลังงานมหาศาลในการแยกไนโตรเจนเหลวออกซิเจนเหลวเราเอาความเย็นไปทำ
ครับ แยกอากาศจากอะไรไปทำอะไรครับ
อากาศเนี่ยในอากาศที่เราหายใจเนี่ยนะครับมีไนโตรเจนมีออกซิเจน
ครับ
เราเอาพวกนี้ความเย็นไปทำให้มันเย็นลงพอเย็นลงเนี่ยมันก็ทำให้เป็นของเหลวได้แทนที่เราจะใช้อุณหภูมิไปควบคุมพลังงานโดยตรงนะครับอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยใช้พวกไนโตรเจนเหลวได้ใช้คาร์บอนไดออกไซด์เหลวได้
ครับ
หรือว่าอย่างตามโรงพยาบาลพวกอย่างเงี้ยใช้ออกซิเจนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาพวกนี้ไปทำเราก็มีการร่วมทุนนะครับแล้วก็ดำเนินการอยู่ปัจจุบันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรียนตรงๆว่าเราอยู่ในธุรกิจพลังงานนะ
ครับ
เราก็เห็นประโยชน์เรื่องนี้เราเอาความเย็นเนี่ยไปใช้ในการผลิตไฟฟ้า
ฮะ
เพิ่มประสิทธิภาพโรงไฟฟ้าด้วย
เราจะเคยได้ยินแต่พลังงานความร้อนใต้พิภพ
ครับ
อันนี้คือความเย็น
ใช่ได้ด้วยครับ
ทำยังไงครับ
ก็คือเอาไปทำให้มันมีการ มีเดียบางตัวนะครับหดตัวและขยายตัว
ครับ
นะครับก็ได้กังมูลกังหันได้นะครับทำเรื่องเหล่านี้ด้วยครับ
อ๋อ ครับผมผลิตไฟฟ้านะครับเอาไปใช้แยกอากาศแล้วก็อันนี้ที่เราจะคุยกันในวันนี้เป็นหลักก็คือเรื่องของการเอาไปปลูกพืชเมืองหนาวนะฮะซึ่งผมทราบอยู่แล้วคือการเอาโดมมาคลุมก่อนแล้วก็ให้ความเย็นอยู่ในโดมทีนี้ผมว่าทางเลือกคงมีหลายอย่างแน่ๆว่าพอโดมที่มีความเย็นแล้วเนี่ยจะเอาไปใช้ทำอะไรอะไรทำให้ปตทเลือกปลูกพืชเมืองหนาวครับ
คือเราเห็นความสำคัญของเรื่องเกษตร
อืม
นะครับแล้วก็ ถ้าดูในอดีตเนี่ยปตท.ทำหลายเรื่องเกี่ยวกับเกษตรเราปลูกป่า1ล้านไร่
อา
ในอดีตนะครับ
ครับผม
บ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องของเกษตรกรรมทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราคิดว่าถ้าเราส่งเสริมเรื่องเกษตรซึ่งเรามีองค์ความรู้อยู่แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับน่าจะเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นวันที่เราเริ่มนำเข้า
อืม
LNG ปี 2554 เราเริ่มคิดที่จะเอาความเย็นพวกเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ในการปลูกพืชเมืองหนาวนะครับ
อืม
ครั้งแรกก็เป็นการทดลองร่วมกับทางกลุ่มพวก ทีมงานของเราเองแล้วก็มีทางอาจารย์
ครับ
จากทางมหาวิทยาลัย ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเรานะครับก็ทดลองปลูกพวกดอกไม้ทดลองปลูกพวกสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ระยะแรกเนี่ยเราไปเอาพันธุ์คือเวลาเราจะปลูกพวกนี้ถ้าเราทำความเข้าใจกับมันเนี่ยสายพันธุ์ก็มีความสำคัญ
ครับ อืม
เราไปดูสายพันธุ์อย่างสตรอเบอรี่เนี่ยที่ญี่ปุ่น เราเอาพันธุ์ฮากิฮิเมะเข้ามานะครับแล้วก็มาทดลองปลูกแล้วก็เราเนี่ยต้องยอมรับว่าเราอยู่ในธุรกิจพลังงานเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของพวกเทคโนโลยีต่างๆโรงเรือนเนี่ยเราเป็นโรงเรือนพิเศษก็
อืม ครับ
ไม่อยากจะเรียกว่าโรงเรือนอัจฉริยะ
ครับ
นะครับเพราะว่าในอนาคตเราคงเอา AI เข้ามานะฮะแต่ว่าวันนี้โรงเรือนของเราเนี่ยควบคุมความชื้นอุณหภูมิระดับแสงนะครับแล้วเราก็มีองค์ความรู้มีสายพันธุ์ที่ดีดินปลูกต่างๆเราก็มาทำเรื่องเหล่านี้
โอ้โฮ อืม อืม
เราเร่งการเติบโตของพืชเหล่านี้ด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ เราไม่ใช้สารเคมีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ้ามีโอกาสนะฮะเข้าไปดูในโรงเรือนพวกนี้เห็นสตรอเบอรี่เนี่ย
ครับ
หยิบปลิดทานเนี่ยทานได้เลย
อ๋อแล้วคาร์บอนไดออกไซด์ที่ว่านี่มาจากไหนครับ
ในกระบวนการผลิตของเราเนี่ย มันมีคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นของที่เหลือออกมานะครับซึ่งวันนี้โลกร้อนเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกคนบอกว่าจะต้องเอาคาร์บอนไดออกไซด์กำจัดไม่ออกไม่ปล่อยออกไปเป็นก๊าซเรือนกระจก
อาๆครับ ครับ
เราเอาคาร์บอนไดออกไซด์มาใช้ประโยชน์ในการเร่งการเติบโตของพืช นะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อสำคัญคือเราเคยทดลองว่าพืชที่เร่งการเติบโตด้วยคาร์บอนไดออกไซด์กับไม่เร่งเนี่ย
โอ้โฮ
ที่ใช้คาร์บอนไดออกไซด์มันหวานกว่า
โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปในโรงเรือนเห็นท่อที่อยู่ข้างใต้เนี่ยนะฮะคือมันค่อยๆปล่อยอากาศที่ผสมคาร์บอนไดออกไซด์ปนความเย็นออกมานะครับก็จะมีการเติบโตแล้วก็
้ ครับ
สิ่งที่พิสูจน์อันหนึ่งที่เมื่อกี้ผมเรียนว่าเราไม่ใช้สารเคมีก็คือว่าในโรงเรือนของเราเนี่ยเราใช้ผึ้งในการผสมเกสร
ครับ อืม
ที่ทำให้ติดเป็นลูกสตรอเบอรี่ออกมาเนี่ยนะครับผึ้งเหล่านี้
อา
sensitive กับพวกสารเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ใช้สารเคมีเลย
อืม
เพื่อให้ผึ้งเนี่ยนะครับแล้วก็องค์ประกอบต่างๆผู้บริโภคได้รับผลไม้นะครับที่ทานได้เลยไม่มีองค์ประกอบของสารเคมีใดๆครับ
ครับ โอ้โฮ ผมว่าตอนแรกที่บอกว่ามีการลองหลายอย่างคือมีการปลูกพืชปลูกดอกไม้หลายประเภทผมเดาว่าคงหลายประเภทนะครับสุดท้ายอะไรทำให้เน้นสตรอว์เบอร์รีเป็นหลักครับ
คือพอเราคนไทยอ่ะพอนึกถึงพืชความเย็นพืชเมืองหนาวเนี่ย
ครับ อืม
ผมคิดว่าเรานึกสตรอเบอรี่เป็นแรกๆนะ แล้วก็เป็นไซส์ของต้นไม้เนี่ยที่ไม่ได้ใหญ่มากนักเราสามารถปลูกในโรงเรือนได้
อืม ครับ อา
นะครับก็เราก็เลยเน้นสตรอเบอรี่
ครับ
แล้วก็พอคนไทยนึกถึงสตรอเบอรี่เนี่ยนึกถึง2ประเทศ
อืม
ไม่ญี่ปุ่นก็เกาหลี
อืม
เราก็เอาสายพันธุ์ของญี่ปุ่นมาเลยนะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่
ครับ
หวานมาก
อืม
แล้วก็มีกลิ่นที่แบบโอ้คนทานแล้วติดใจฮะครับก็เป็นถึงเป็นที่เลือกมาแต่ว่าวันนี้
ครับ
เราเริ่มเอาสายพันธุ์เพิ่มเติมเข้ามาอย่างวันนี้ตอนแรกอากิเมะตอนนี้เอาเทนชิเข้ามานะครับจะสีขาวๆหน่อย
ครับ
ลูกจะแข็งๆขึ้นมานิดนึง
ครับ
เริ่มทดลองหลายอย่างนะครับก็วันนี้ต้องเรียนว่าถ้าไปชมเนี่ยก็จะเห็นพืชหลากหลายนะครับที่เป็นพืชเมืองหนาวครับ
อา ครับผมทีนี้เรื่องสตรอว์เบอร์รีอะนะครับ เมืองไทยเองก็ปลูกได้อยู่นี่ครับเชียงใหม่เขาก็ปลูกกัน
ครับ
แล้วอ้าวแล้วปตทจะปลูกแข่งกับเขาทำไมล่ะครับ
สิ่งหนึ่งที่เราพิสูจน์นะฮะก็คือว่า
อืม
ผลผลิตเราทำได้ทั้งปีเราควบคุม ตั้งแต่การเติบโต การติดดอกออกตานะครับคุมได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นองค์ประกอบพวกนี้มันพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าเทคโนโลยีสามารถควบคุมการผลิตได้แล้วส่งเสริมให้การผลิตออกมาสมบูรณ์ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อได้เปรียบนะครับ
อืม
เรายังเคยคิดเลยว่าอีกหน่อยเนี่ยตามไอ้หลังคาตึกบ้านเรือนทั้งหลายเนี่ยคุณสามารถมีโรงเรือนที่เหมือนเป็นโรงเรือนพิเศษอย่างเงี้ยนะครับที่ควบคุมพวกเรื่องเหล่านี้แล้วคุณสามารถปลูกพืชเมืองหนาวได้นะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณบริโภคคุณมั่นใจว่ามันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยนะครับอันนี้
ครับ อา
ตอนหลังเนี่ย ถ้าเคยจะเห็นว่าเราเอาสตรอเบอรี่พันธุ์ จากเมืองญี่ปุ่นเข้ามาแต่ว่าตอนหลังเนี่ย
ครับ
มีพันธุ์พระราชทาน
อืม
พันธุ์80ของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย
ครับ
เราทดลองเอามาปลูกนะครับในโรงเรือนของเรา
อืม
ผลผลิตออกมาค่อนข้างจะดีมากนะครับแล้วก็ลูกใหญ่
อืม
นะครับ เราเริ่มจำหน่ายแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับในอนาคตเนี่ยเรามีความคาดหวังนะครับว่าเราจะเอาผลผลิตของเมืองไทยพันธุ์พระราชทานเนี่ยนะครับไปจำหน่ายต่างประเทศ
แล้วพอปตทเอาสตรอว์เบอร์รีมาปลูกเป็นการทดลองทำซ้ำจนเกิดชุดความรู้ชุดหนึ่งขึ้นมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่นะครับได้มีการเอาไปแบ่งคนอื่นบ้างไหมครับ
คือเรา เริ่มทำเรื่อง contract farming
อืม
นะครับก็คือเอาองค์ความรู้ของเราเนี่ยที่เชี่ยวชาญเรื่องเหล่านี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของทางที่เป็นโรงเรือนต่างๆเรื่องของพวกดินปลูกนะครับต่างๆเนี่ยเราแชร์ความรู้กับทางเกษตรกรนะครับเริ่มทำนะครับแล้วก็เริ่มรับผลิตภัณฑ์แต่ต้องได้มาตรฐานนะ
ครับ อือฮึ
ตามข้อกำหนดของเราเนี่ยเริ่มเอามาจำหน่ายนะครับเราก็ทำพวกเรื่องนี้องค์แชร์องค์ความรู้ด้วย
อา
สุดท้ายเนี่ยเราคิดว่า เราคงทำเองทั้งหมดไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็องค์ความรู้เหล่านี้เป็นองค์ความรู้ที่ คนเกษตรกรบ้านเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว
ครับ
เราแค่ไปต่อยอด
อืม
นำเทคโนโลยีเข้าไปนะครับองค์ความรู้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับเริ่มทำแล้วแล้วก็กระจายแล้วก็จริงๆหลายๆคนก็จะมาดูงานที่เรานะแล้วเราก็อย่างที่เรียนว่าตั้งแต่ต้นว่าเราร่วมมือกับทางอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นองค์ความรู้พวกนี้ก็จะต่อยอดทางอาจารย์ด้วยครับ
ครับ ครับ อาครับทีนี้เมื่อกี้เราพูดเรื่องความเย็นจากการผลิตแก๊สธรรมชาติจะเอามาปลูกสตรอว์เบอร์รีและไอ้ของเหลือจากการปลูกสตรอว์เบอร์รี่เช่นสตรอว์เบอร์รี่ตกเกรดสตรอว์เบอร์รี่หน้าตาที่ไม่ค่อยสวยอะครับเอาไปทำอะไรครับ
เราไม่มีทิ้งเลยนะฮะต้องเรียนว่าอย่างนี้
อืม
ผลสตรอเบอรี่ที่ตกเกรดเนี่ยเราเอาทำผลิตภัณฑ์นะครับพวกน้ำสตรอเบอรี่
อืม
นะครับหรือว่าเป็นพวกสตรอเบอรี่อบแห้ง
ครับ
ต่างๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราทดลองให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์เราเนี่ยพวกน้ำสตรอเบอรี่เนี่ย เราเริ่มมีจำหน่ายจริงๆร่วมมือกับ OR ด้วยนะในการจำหน่ายพวกนี้นะครับแล้วก็มีเปิดพวกเขาเรียกเป็น
อืม
Harumiki House นะครับที่จำหน่ายพวกผลิตภัณฑ์เอาไปทำพวกเบเกอรี่นะครับเอามาจำหน่ายพวกเป็นน้ำดื่มต่างๆเราออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับน้ำก็มีน้ำที่แบบเป็นแบบ ดื่มได้เลยเป็นใช้ pressurize นะครับในการทำให้มันแบบสดเหมือนธรรมชาติครับ
อืมถ้าอยากซื้อสตรอว์เบอร์รี Harumiki แบบสดนะฮะซื้อที่ไหนได้บ้างครับ
เรามี Harumiki คาเฟ่3สาขานะครับมีที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพแล้วก็มีที่ตรงหนองแฟบ
อืม
ที่เราเป็น terminal แห่งใหม่นะครับและถ้าสนใจเนี่ยที่ปตท.สำนักงานใหญ่มีให้จำหน่ายครับ
ครับ ก็เรียกว่ามีทั้งสตรอว์เบอร์รีสดเป็นลูกๆมีทั้งเครื่องดื่มที่แปรรูปแล้วนะครับผมทีนี้ผมสงสัยต่อครับปตททำพลังงานทำน้ำมันแล้วจะมาปลูกต้นไม้ดอกไม้จริงจังทำไมครับ
ผมว่าสิ่งหนึ่งมันพิสูจน์ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้ไปต่อยอดพวกเกษตรกรได้นะครับ
อา
2คือบ้านเราเป็นบ้านเกษตรกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่อีกหน่อยเนี่ยเราทำพวกเรื่องเหล่านี้เราน่าจะส่งอาหารออกไปข้างนอกได้แปรรูปผลิตภัณฑ์ออกไปได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเวลาเรามองเรื่องนวัตกรรมเราทำพวกนี้ มันไม่จำเป็นที่ว่าคนอยู่ในธุรกิจพวกพลังงานเนี่ยจะทำเรื่องเหล่านี้ไม่ได้
อืม ครับ
มันจะมีแนวความคิดเกิดใหม่ๆตลอดเวลาเวลาเราเปลี่ยนจาก การทำงานในกรอบไปทำงานอย่างอื่นเนี่ยเราจะเห็นองค์ความรู้ต่างๆจะเห็นว่านวัตกรรมจากปตท.ออกมาต่างๆเนี่ยไม่ใช่มีเรื่องทางเกษตรกรรมอย่างเดียวนะมีเรื่องอื่นๆแต่ว่านวัตกรรมต่างๆมันต่อยอดถึงกันได้ครับ
ครับ เมื่อกี้เราคุยเรื่องสตรอว์เบอร์รีไปแล้วนะครับแล้วก็เป้าหมายคืออยากไปขายที่ญี่ปุ่นให้ได้ เห็นว่าปลูกดอกทิวลิปด้วยจะส่งออกเหมือนกันไหมครับ
ปัจจุบันดอกทิวลิปเราส่งออกอยู่แล้วนะครับครับแต่ว่า
ฮะ ปตทปลูกทิวลิปส่งออก
ใช่ ส่งออกอยู่แล้วฮะคนที่มาซื้อเนี่ยมาจากต่างชาติอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่า ขออนุญาตไม่เนมเพราะเดี๋ยวเนมแล้วเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าที่เขาเข้าใจมาว่าดอกไม้เหล่านั้นเนี่ยผลิตในประเทศเขาปลูกในประเทศเขาเนี่ยมันไม่ใช่เราส่งออกแล้วฮะส่งออกไปต่างประเทศแล้วนะครับ
ครับ โอ้
นะ
ครับ
แล้วก็เราก็มีจำหน่าย
ครับ
ด้วยในเมืองไทยนะครับแล้วก็ ตื่นตาตื่นใจ ไปชมดอกทิวลิปเนี่ยก็ไปวันนี้ดูได้ทั้งปีที่ตรง
ครับ
terminal เราที่ตรงระยองนะครับในอดีตที่ผ่านมาเรื่องเหล่านี้เราเคยทำแล้วเราจัดงานทุกปี
ครับ
จะเห็นว่าเป็นงานไม้เมืองหนาว
อืม
นะครับเราจัดประมาณเดือนเมษายนนี่แหละ
ครับ
ผมก็จะว่าต่อเนื่องมาประมาณสัก8ครั้งมั้ง
ครับ
นะครับแต่ว่าเราก็หยุดไปในช่วงโควิดนะครับ วันนี้ นอกจากงานพวกเหล่านั้นที่อาจจะในอนาคตอาจจะจัดปีละครั้งแล้วเนี่ย เราไปดูได้ทั้งปีที่ตรง terminal LNG ตรงระยอง แล้วก็ปลายปีทุกปีเรามีงานที่สวนหลวงร.9นะครับ
ครับ
ตอนประมาณช่วงเดือนธันวาคมนะครับก็ไปชมได้ครับ
ครับ อืมสมมุติถ้าวันนี้ผู้ฟังผู้ชมแบบฟังแล้วแบบอุ๊ยอยากไปอะเข้าไปได้เลยไหมครับ
เราเปิดให้เข้าได้เลยนะฮะ
ครับ
ที่ตรง terminal เราที่ระยอง
ครับ
ก็ติดต่อนะครับ walk in เข้าไปได้เลยเราเปิดผมเข้าใจว่าเราเปิดเกือบทุกวันนะครับ
อืม
นอกจากว่ามีคณะพิเศษจริงๆนะครับส่วนใหญ่ก็
ครับ
ไปได้เลยแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าข้างในเนี่ยอุณหภูมิเย็นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันสักครึ่งชั่วโมงไม่เกิน
ครับ
แล้วก็ติดเสื้อหนาวไปนิดนึงนะครับเพราะว่าอุณหภูมิจะผมก็จะว่าประมาณ12องศา15องศา
อืม
เย็นทีเดียวสำหรับบ้านเราครับ
แล้วพอเย็นๆอย่างงี้ปั๊บใส่เสื้อหนาวเข้าไปมีดอกทิวลิปเขาไม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเขาไปถ่ายรูปกันเหรอครับ
โอ้โหคนไปเยอะมากครับ
อ๋อ
วันนี้คือผมว่าถ้าดูใน Facebook ดูในอะไรนี้นะวันวันหนึ่งคนไปเที่ยวเยอะมาก
ครับ ครับผม
ถ่ายออกมาแล้วผมว่าเหมือนต่างประเทศ ผมว่าของเราเนี่ยถ้าถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ย
อืม
ในเชิงดอกทิวลิปนะ
ครับ
ใหญ่กว่า Garden in the Bay ที่สิงคโปร์ครับ
โอ้โฮ ครับนี่เป็นผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ให้กับระยองนะครับทีนี้เห็นว่าที่นี่เนี่ยอยู่ในตึกออฟฟิศเป็นส่วนหนึ่งของออฟฟิศด้วยพนักงานมองลงมาเห็นไหมครับ
ครับ ครับ เห็นครับ พนักงานที่นั่นเป็นพนักงานที่โชคดีมากนะครับนอกจากทำงานในตึกที่เย็นแล้วเนี่ยนะครับมองลงมาเนี่ยบรรยากาศการทำงานเนี่ย
ครับ
น่าตื่นตาตื่นใจ
อืม
คือมันเหมือนคุณทำงานในสวนดอกไม้อะนะครับคือมีความสุขฮะ
โอ้โฮ ครับ
คือผมเคยไปดูออฟฟิศเขาแล้วผมยังรู้สึกว่าเอ้ยอยากมาทำงานที่เนี่ยนะครับ
อืม
ผมว่าดีมากนะครับแล้วก็แค่ตึกทำงานถ้ามีโอกาสเนี่ยไปดูดอกไม้แล้วเนี่ยคุณดูการออกแบบตึกทำงานเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นอาคารที่คิดว่าออกแบบได้ดีแล้วก็บนหลังคาเนี่ยเป็นต้นไม้นะ
ครับ
มีเขาปลูกเป็นต้นไม้ต่างๆสวยงามมากครับ
เรียกว่าคิดกลมทั้งก้อนเลยนะครับไม่ได้มีแค่สวนอย่างเดียวแต่สวนนี้ยังทำหน้าที่เป็นสวนของพนักงานด้วยแล้วก็ไปกับตึกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
แล้วอาคารก็อาคารประหยัดพลังงาน
โอ้
ครับได้รับรางวัลครับ
ครับ
นะครับก็ผมว่าครบทุกมุมมองนะครับ
สมมุติถ้าเรามองเรื่องบทเรียนสักบทเรียนหนึ่งของการที่ปตททำสิ่งนี้สำเร็จคิดว่าบทเรียนนั้นนะครับคืออะไรบ้างครับ
คือผมว่า เรามองทุกอย่างเนี่ย เป็นความท้าทายที่ทำได้
อืม
นะครับเรามองทุกอย่างเป็นประโยชน์ที่ต่อยอดนะครับให้กับสังคม
ครับ
จะเห็นว่าปตท.เนี่ยมีบทบาทหนึ่งที่เราพูดเสมอว่าเราต้องเป็นคนดีและคนเก่ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น เราเก่งแล้วเราต้องคืนให้สังคมนะครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้ องค์ความรู้เหล่านี้
ครับ
เราพร้อมเราแชร์ให้กับสังคมนะครับนอกจากจะเป็นแลนด์มาร์คอย่างที่เห็นกันแล้วคนไปดูตื่นตาตื่นใจแล้วเนี่ยองค์ความรู้พวกนี้มันพิสูจน์ว่าคนไทย เราทำได้แล้วเทคโนโลยีเนี่ยสามารถเอามาทำให้เกิดประโยชน์ได้ขอให้ มีความตั้งใจและมีความพยายามนะครับสุดท้ายมันทำได้ครับ
อืม ครับผมสุดท้ายแล้วนะครับคือผมว่าตอนนี้ยุคนี้เรื่องของการลดขยะการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของทุกๆโรงงานเนี่ยเป็นที่ทุกคนพูดถึงกันอยู่แล้วแล้วก็หลายๆคนนึกถึงเรื่องของเศษขยะเศษวัสดุเป็นอันดับแรกแต่ว่าถ้าเราอยากชวนโรงงานต่างๆเปลี่ยนมุมมองนะครับว่าเอ๊ะของเหลือใช้ไม่ได้แปลว่ามันจะมีแค่วัสดุความเย็นมันก็ใช่เนาะแล้วก็ยังสามารถหาวิธีการเปลี่ยนความเย็นไปเป็นอะไรที่มันเหนือความคาดหมายมากๆถ้าอยากจะแนะนำ โรงงานต่างๆให้ลองมองหาสิ่งนี้ดูอะครับคิดว่าเขาควรจะต้องเริ่มต้นยังไงครับ
คือถ้าไปสำรวจ
อืม
พอดีเราอยู่ในธุรกิจพลังงานนะครับสมมติเราพูดเรื่องพลังงาน ไปสำรวจการใช้พลังงานเนี่ย ดูว่าพลังงานที่คุณใช้เข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกก๊าซธรรมชาตินะครับหรือว่ารูปแบบอื่นๆไฟฟ้าเนี่ยคุณใช้ไปกับอะไรเท่าไหร่
อืม
แล้วก็สิ่งที่คุณเหลือใช้ใช่ไหมบางทีมันก็มีการปล่อยออกไปเป็น น้ำทิ้งบ้างอากาศที่ปล่อยออกไปเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่ยังสูงอยู่จริงๆเราเวลาเราเข้าไปขายพวกก๊าซให้กับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็ไปช่วยดูให้นะ
อืม ครับ
ว่าคุณยังมีโอกาสของการปรับปรุงประสิทธิภาพด้านพลังงานเท่าไหร่คุณมองสิ่งเหล่านี้แล้วดึงกลับมาใช้นะครับ
อืม
พลังงานเนี่ยนอกจากจะมีคุณค่าแล้วนะครับมีราคาแล้วนะครับเอามาใช้ประโยชน์เนี่ย แล้วเนี่ยถ้าคุณใช้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยคุณช่วยลดโลกร้อนด้วย
อืม
นะครับอันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไปดูให้ดีไม่ว่าของที่คุณทิ้งต่างๆเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์เท่านั้นนะครับเอามาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วคุณจะได้ improve ได้การปรับปรุงประสิทธิภาพลดค่าใช้จ่ายสร้างรายได้เพิ่มเติมครับ
อืมครับผม จากสิ่งที่ฟังมาทั้งหมดในวันนี้นะฮะผมเห็นวิธีคิดของปตทที่น่าสนใจมากๆนะครับในการนำของเหลือใช้ตั้งแต่การทำความเย็นนะฮะการนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปทำสิ่งที่ผมว่าเหนือความคาดหมายมากคือปลูกพืชเมืองหนาวครับแล้วก็แน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายได้ได้เงินคืนมาอีกส่วนหนึ่งกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ผมว่าเหนืออื่นใดคือมันทำให้ออฟฟิศสวยขึ้นทำให้พนักงานมีความสุขขึ้นแล้วก็ทำให้พนักงานอยากมาทำงานมากขึ้นด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นผมว่าเป็นการแปรรูปของเหลือใช้ที่งดงามมากๆนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่เชื่อว่าน่าจะปลุกไฟในตัวคุณผู้ฟังได้แน่นอนนะครับ เรื่องราวของวันนี้ก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ส่วนตอนหน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรและมีใครมาเล่าต้องติดตามกันครับวันนี้ผมกับคุณวุฒิกรต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ติดตามเรื่องเล่าจุดประกายชีวิต 45 ปีปตท.ตอนอื่นๆ ได้ที่ Channel YouTube The Cloud และแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์ต่างๆ